มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับหมอลำพาไปเพลิน Channel นะ ความน่ารักของน้องอายยังไม่หยุดแค่นี้นะครับล่าสุดน้องอายเสียงวิหคเนี่ย ล่าสุดขอเบิกเงินย่านุแล้วนะครับ <laughs> เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยเมื่อกี้ได้ดูคลิปของย่านุนะครับ น้องอายเนี่ยเขาเป็นเด็กน่ารักครับแล้วก็เป็นคนที่ เรียกได้ว่าฉลาดเฉลียวนะครับรู้จักพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนเอ็นดูน้องหมดนะน้องอายเสียงวิหคเนี่ยเบิกงานย่านุเพื่อจะไปถ่าย เอ็ม วี เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท <laughs> สุดยอดมากๆเลยครับค่าตัวน้องอายนะเบิก หนึ่งหมื่น บาทเลยนะจนย่านุเนี่ยต้องเรียกมาถามเลยนะครับว่า หนูจะเอาเงินไปทำอะไรต้อง หนึ่งหมื่น บาทนะ น้องอายตอบว่า หนูจะเอาไปซื้อแนวกิน <laughs> นะเอาไปซื้อแนวกินทำไมครับเพราะเมื่อคืนเนี่ยย่านุได้ให้ไปแล้วค่าลำ หนึ่งพัน บาท น้องอายตอบว่า อันนั้นน่ะต่างหาก <laughs> นี่คือความฉลาดของเด็กคนนี้นะครับต่างหากก็ส่วนต่างหากนี่คือส่วนต่าง หนึ่งพัน ให้ไปแล้วค่ารำก็ส่วนต่างส่วนไอ้ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเดี๋ยวหนูจะเบิกไปถ่าย เอ็ม วี จนย่านุถามว่าใครให้มาถามใครให้มาบอกนะก็ขำกันไปนะครับน้องอายก็บอกว่าจะเอาไปซื้อแนวกินประมาณนี้นะครับก็ถือว่าน่ารักกันไปนะนี่คือความเฉลียวฉลาดของเด็กน้อยอัจฉริยะคนนี้นะครับกับน้องอายสกุณาพรนะเราจะเห็นความฉลาดของเด็กคนนี้ไปอีกนานแสนนานเลยนะครับเพราะว่าเสียงวิหคเนี่ยตอนนี้กำลังมาแรงกำลังดังนะเราก็ชื่นชอบชื่นชมกันไปเนาะสำหรับพยกแม่ยกเนี่ยก็ขำกันไปกับคลิปของของบอสนุ นะครับก็ชอบที่ ย่านุเนี่ยเอาคลิปมาลงแล้วก็ เราก็มาวิเคราะห์วิจารณ์กันเนาะว่าสิ่งที่น้องเนี่ยได้ทำให้พวกเราเห็นนั่นก็คือความสุขน้องอายเนี่ยสามารถมอบพลังบวกให้ พวกเราชาวเสียงวิหคเนี่ยมีความสุขแล้วก็มีเสียงหัวเราะได้ จะใกล้จะไกลแค่ไหนถ้าเกิดมาเล่นแถวบ้านเราเราก็อยากจะไปดูอะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งสำคัญมากๆกับการอัปเดตชีวิตอัปเดต story ของน้องอายนะครับนี่ก็คือการอัปเดตล่าสุดที่แอดดิวเนี่ยจะเอามาฝากมีรับแฟนเพลงนะครับกับกรณีที่น้องอายเนี่ยอยากได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทจากย่านุนะคือขอเบิกนี่คือเด็กรุ่นใหม่ครับกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำนะกล้าลงมือและเขาก็มีผลงานมากมายเพราะว่าเขาได้กระทำลงไปนั่นก็คือการที่น้องลงมือเขาเรียกว่าทำมากกว่าพูดนะน้องได้สร้างผลงานได้สร้างสิ่งดีๆให้กับมิตรแฟนเพลงมากมายนะครับนี่คือการกระทำจริงๆโดยที่ไม่ใช่ราคาคุย นะนี่คือทำให้คนเนี่ยรักน้องอาอายที่น้องอาอายเป็นคนที่สู้กับชีวิตแล้วก็ดิ้นรนกับชีวิตนะครับส่วนที่เหลือก็คือน้องอายคือขายขำนะส่วนที่เหลือก็คือทุกคนให้ความเอ็นดูให้ความรักกับน้องอาอาย น้องอาอายมีเวอร์ชั่นตลกมีเวอร์ชั่นน่ารักมีเวอร์ชั่นอยู่กับย่านุอยู่กับย่าหอย อยู่กับพ่อจ๋าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หลายท่านบอกว่าทำไมไม่อยู่กับพ่อจ๋าตลอดเวลา อันนี้ก็ตอบได้เลยนะว่า น้องอายสามารถเข้ากับสมาชิกในวงได้แทบทุกคนเลย นี่คือความน่ารักของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับ ที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่แล้วก็กล้าพูดฉลาดเฉลียวหลักแหลมด้วยนะครับ อันนี้คือเก่งจริงๆนะ เอาเงินไปทำอะไรบอกว่าจะไปซื้อแนวกิน อันนี้คือขำจริงๆนะ <laughs> เมื่อคืนเอาไปแล้ว หนึ่งพัน บาท ย่านุก็กล่าวไปแล้วเนาะ รำนะครับ ค่ารำนะ แต่น้องอายก็บอกว่าส่วนต่าง <laughs> ความฉลาด คือจะเอาเงินไปทำอะไรเนี่ยไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าน้องได้พูดแล้ว นี่คือความกล้าแสดงออกของเด็กคนหนึ่ง <laughs> สุดยอดครับ ยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ